สวัสดีจ้า วันนี้มาทำแพนเค้กกันนะคะ ส่วนผสมมี ขั้นตอนแรกก็ ใส่นมก่อนนะคะ ใส่นมสี่ ถ้วยเล็กนี่นะคะ 2ถ้วยนะคะ ตามด้วยเอ็กนะคะ ไข่4ใบค่ะ แล้วก็คนนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยแป้ง4ถ้วยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้ว4คนนะคะ คนให้เข้ากัน ตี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 ให้เข้ากันนะคะ ตีตีตีให้เข้ากัน พอตีเข้ากันแล้วเพิ่มนมอีก4นะคะ เพิ่มนมอีก4ถ้วยค่ะ นมรวมทั้งหมด8ถ้วยนะคะ แล้วก็ตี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  ตีให้แป้ง นมไข่ ผสมกันนะคะ โอเคค่ะนี่ แป้งแพนเค้กค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใส่ butter นะคะ ใส่ลงในที่ถาดก่อน แล้วทีนี้จะตามด้วย ส่วนผสมก็คือหมูนะคะ หมู ส่วนผสมของเค้กวันนี้นะคะแพนเค้ก หมูค่ะ แป้งแพนเค้กค่ะ ขั้นตอนต่อไป เราเปิดเตาอบนะคะ200 เวลาที่เรารอ ตีแป้งแป้งแป้งให้ผสมเข้ากัน ตอนนี้เรามาเทแป้งนะคะใส่